นี่จ้า คุณยายเก็บดอกแคมาให้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราเอามากิน เอามาลวก กินกับน้ำพริกที่เราทำเมื่อเช้านะคะ คุณยายเก็บมาให้สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ เราเอาตังค์ให้คุณยาย คุณยายบอกว่ามันเยอะไปไม่เอาหรอกเก็บมาให้เฉยๆ คุณยายน่ารักมากเลย เดี๋ยววันหน้าเราทำขนมหรืออะไรเราเอาไปฝากคุณยาย คุณยายเก็บมาฝากนะคะ ดอกแคขาวนะคะ ดอกแคนาสวยงามมากเลยค่ะ เป็นของที่เราชอบของโปรดเลยนะคะเนี่ย คุณยายบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บมาให้ คุณยายบอกเมื่อวานเราบอกว่าเนี่ยโอ้ดอกแคเยอะมากเลย คุณยายบอกว่าอืมโอเคพรุ่งนี้เดี๋ยวเก็บมาให้นะคะ ขอบคุณค่ะคุณยาย